บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ล่าสุดเดือนพฤษภาคมสองห้าหกแปด สี่กลุ่มคนนี้ไม่ได้เงินถูกยกเลิกบัตรดูเลยเป็นคุณไหม ในเดือนพฤษภาคมสองห้าหกแปดมีสี่กลุ่มคนนี้ไม่ได้เงินและถูกยกเลิกบัตรครับจะเป็นกลุ่มคนของคนในครอบครัวของคุณหรือคุณหรือคนในชุมชนหมู่บ้านและแวกใกล้เคียงของคุณหรือเปล่า ต้องดูให้เข้าใจนะครับสำคัญมากๆเพราะว่าสี่กลุ่มคนนี้โดนยกเลิกบัตรจริงๆนะก็คือจะตัดสิทธิ์บัตรสวัสดิการของคุณออกไปเลย ถ้าหากว่าคุณอยู่ในสี่กลุ่มคนนี้ครับ มาดูกันครับว่าในเดือนพฤษภาคม จะเป็นคุณหรือเปล่าที่โดนตัดเงินครับ สำหรับกลุ่มแรกครับที่จะโดนตัดเงินก่อนเลยก็คือกลุ่มที่แลกเงินสดกลุ่มที่ชอบนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปแลกเงินสดครับกลุ่มนี้เนี่ยรัฐ มีการตรวจสอบอย่างสม่ำเสมออยู่เป็นประจำทุกเดือนครับว่ามีใครไปแลกเงินสดหรือเปล่าหากว่าตรวจเจอครับรัฐก็จะทำการ จัดการเลยครับโดยการระงับ บัตรสวัสดิการแล้วก็ยกเลิกบัตรสวัสดิการไปนะครับแรกๆเนี่ยครั้งแรกถ้าตรวจเจออาจจะเป็นการตักเตือนก่อนในการระงับชั่วคราวนะ แต่ว่าถ้าตรวจเห็นแล้วยังทำซ้ำนะครับรัฐก็อาจจะยกเลิกเลยที่ยกเลิกบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็คือคุณจะไม่สามารถใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการได้อีกต่อไปหรือเรียกง่ายๆก็คือ โดนริบบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคืนนั่นเองครับสิทธิ์คุณก็จะหายออกไปหมดเลยนะ ตรงนี้เนี่ยต้องระวังทั้งกลุ่มคนที่ใช้สิทธิ์ที่ไปแลกเงินสดนะครับ และกลุ่มร้านค้าครับที่สมรู้ร่วมคิดหรือว่าชวน ร้านค้าเนี่ยจะชอบชักชวนให้ กับสมาชิกคนที่ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับไปใช้ตรงนี้ ไปกดเงินสดตรงนี้นะครับซึ่งไม่ว่าร้านค้าจะมีข้อเสนออะไรให้กับคุณนะครับ ข้อเสนออาจจะเย้ายวนใจ ทำให้คุณไปแลกเงินสดกับเขานะครับอาจจะคิด อาจจะแบบ สมมติสแกนไปนะครับแล้วไม่ได้มีการซื้อสินค้าจริงเช่นสามร้อยใช่ไหมซื้อสินค้า เงินซื้อสินค้าหรือว่าจะเป็นเงินเดินทาง เงินก้าวหุงต้มนะครับแปดสิบบาทนะต่อสามเดือนเนี่ย เงินเหล่านี้นะครับบางคนที่ไปคุยกันอาจจะคุยเรื่องเงินสามร้อยเนี่ยบอกว่า สามร้อยบาทเนี่ย ก็ ขอหักห้าบาทขอหักสิบบาทอะไรแบบนี้ นะครับแล้วคุณฟังเขาเสนอโอ้มันน่าสนใจได้เป็นเงินสดจะเอาไปซื้อของที่อยากซื้อ อันนี้เนี่ยคือผิดกฎนะครับไม่ควรจะไปทำ นะแล้วก็ อีกส่วนหนึ่ง ที่โดนกันคือเงินของก๊าซหุงต้ม เงินก๊าซหุงต้มเนี่ยแปดสิบบาทต่อสามเดือนนะครับ มีคนโดนกันแล้วจริงๆนะครับแล้วก็โดนพอโดนไปเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเป็นปัญหากันเลยนะครับเพราะว่ารัฐตรวจเจอ ก็ทำให้ เอาก๊าซหุงต้มเนี่ยไปแลกเงินสดนะครับไม่ว่าจะตกลงร้านค้ายังไงนะของหักห้าบาทหรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วก็เอาเงินสดออกมาเนี่ยรัฐตรวจเจอก็โดนยกเลิกบัตรดังนั้นกลุ่มแลกเงินสดกลุ่มนี้อย่าไปอยู่ในกลุ่มนี้ครับจะโดนยกเลิกบัตรกลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่สองที่โดนยกเลิกบัตรครับคือกลุ่มที่ใช้เงินผิดประเภทใช้เงินผิดชนิด คำว่าผิดประเภทผิดชนิดเนี่ย จะประกอบ อย่างให้เห็นชัดง่ายๆนะครับเป็นอยู่หลายส่วน นะครับแต่ว่าหลักๆแล้วจะแบ่งเป็นสามส่วน ก็คือเงิน ซื้อสินค้า นะตรงนี้เนี่ยคือสามร้อยใช่ไหม เงินสามร้อยและอันนี้คือเงินเดินทาง เดินทางตรงนี้เนี่ยก็คือเจ็ดร้อยห้าสิบแล้วก็เงิน ก๊าซหุงต้ม ก็คือแปดสิบบาทต่อสามเดือนหลักจะเป็นตรงนี้นะ จะมีเงินบางส่วนอื่นๆที่ได้เป็นเงินสดอันนั้นค่อยว่ากันทำเงินสองร้อยได้เป็นเงินสดอันนั้นก็อีกส่วนหนึ่งนะแต่ตรงนี้เนี่ยก็คือสามร้อย เจ็ดร้อยห้าสิบ แปดสิบบาทนะครับการใช้เงินผิดประเภทเนี่ยคือเอาเงินซื้อสินค้าเนี่ย ไปเดินทาง เอาเงินซื้อสินค้าไปซื้อก๊าซหุงต้มแบบนี้ไม่สามารถทำได้ หรือบางคนนะครับที่โดนกันก็คือเอาเงินก๊าซหุงต้มเนี่ย ไปเดินทางเอาเงินก๊าซหุงต้ม ไปซื้อสินค้า แล้วก็มีกรณีนี้นะครับแต่ว่าทำไม่ได้ทำได้ยากมากนะแต่ถ้าเกิดว่าบางคนไปทำก็จะโดนเหมือนกันคือเอาเงินเดินทางไปซื้อสินค้า เอาเงินเดินทางไปซื้อก๊าซหุงต้มนะเพราะว่าเงินเดินทางเนี่ยให้เยอะมากเจ็ดร้อยห้าสิบและหลายคนเหลือกันทุกเดือนเลย นะครับดังนั้นเนี่ยที่โดนกันก็จะเป็นตรงนี้แหละก็คือใช้เงินผิดประเภทครับ ใช้เงินผิดชนิดไม่ใช้ตรงตามวัตถุประสงค์ของโครงการดังนั้น ในส่วนของตรงนี้เนี่ย วิธีที่จะรอดพ้นจากตรงนี้ครับ คืออย่าไปใช้ตามที่ตรงนี้เลย ตามที่ผมโยงให้ดูเนี่ย พวกนี้คือการ ใช้ที่ผิดหมดเลยนะครับ เงินซื้อสินค้าไปเดินทางผิดซื้อสินค้าซื้อข้าวหุงต้มผิดเดินทางไปซื้อสินค้าผิดเดินทางไปซื้อข้าวหุงต้มผิดข้าวหุงต้มไปเดินทางผิดข้าวหุงต้มไปซื้อสินค้า ผิดนะครับ ทุกอย่างตรงนี้คือผิดหมดวิธีที่ผิดวิธีที่ถูกครับคือคุณต้องเอาเงินซื้อสินค้าเนี่ยนำไปซื้อสินค้า นะตามร้านธงฟ้าประชารัฐร้านที่เขาร่วมโครงการเอาเงินเดินทางไปเดินทาง ระบบขนส่งสาธารณะรถไฟ เอ็ม อาร์ ที บี เอส เอ็ม อาร์ เอ อาร์ แอล นะครับรถทัวร์บขสขสมก เรือโดยสารรถสองแถวรับจ้างหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการนะครับ แล้วก็เงินแปดสิบบาทเนี่ยต้องนำไปซื้อกาหุงต้มเท่านั้นนะต้องเป็นไปตามนี้ใช้เงินให้ถูกประเภทครับถ้าใช้เงินผิดประเภทก็จะโดนยกเลิกบัตรข้อสอง ต่อไปกลุ่มที่สามครับคือกลุ่มซื้อเครื่องดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สุราเบียร์ กลุ่มนี้เนี่ยอาจจะมองดูโอ้โดนได้ยังไงนะครับโดนครับเพราะว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สุราเบียร์เนี่ยเป็นสิ่งที่ สินค้าในหมวดหมู่ที่รัฐเนี่ยมีการกำหนดเอาไว้ครับว่าไม่สามารถที่จะนำสิทธิบัตรสวัสดิการ ไปใช้ได้ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่า เงินสามร้อยเนี่ยถ้าคุณนำไปซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับ ก็ได้ไม่เยอะนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ เงินสามร้อยจริงๆแล้วเนี่ย รัฐต้องการจะให้คุณเป็นเงินที่เอามาช่วยให้คุณภาพชีวิตดีขึ้น คำว่าคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ยก็ต้องนำไปซื้อกับสินค้าที่มัน อุปโภคบริโภคนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่เป็นข้าวสารอาหารแห้งครับสบู่ยาสีฟัน แปรงสีฟันอะไรแบบนี้ซึ่งพวกนี้มันเป็นประโยชน์แต่ว่าสุราเบียร์เนี่ยไม่ใช่บางถ้ากินในปริมาณที่มันก็มีผลวิจัยครับบางทีก็ดีบางคนกินแล้วก็นานแต่ส่วนใหญ่ก็จะกินกันเยอะใช่ไหมครับ แต่ถ้าคุณอยากจะดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สุราเบียร์ก็ดื่มได้โดยคุณเอาเงินสดไปซื้อนะ ส่วนถ้าเกิดว่าถ้าคุณนำบัตรสวัสดิการไปใช้ซื้อเนี่ยรัฐตรวจเจอนะจริงร้านค้าก็ไม่เข้าร่วมอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่ารัฐตรวจเจอเมื่อไหร่ครับก็โดนทั้งร้านค้าโดนทั้งคนที่ นำสิทธิบัตรสวัสดิการนะครับ ไปใช้ซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สุราเบียร์เลย ก็ทำให้โดนยกเลิกบัตรได้ ดังนั้นต้องระวังครับ กลุ่มที่สามตรงนี้ครับ และก็กลุ่มที่สี่ครับที่จะโดนยกเลิกบัตรคือกลุ่มบุหรี่ยาสูบ อันนี้รูปแบบจะคล้ายๆกับ ข้อเมื่อกี้นะครับก็คือกลุ่มของ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ บุหรี่ยาสูบเนี่ยก็เป็นสินค้าหมวดหมู่ที่ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่สามารถที่จะนำไปใช้ได้ครับ จริงๆร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนะครับไม่ว่าจะร้านธงฟ้าประชารัฐเนี่ย ก็ไม่มีสิ่งเหล่านี้ขาย หรืออาจจะแอบมาขาย แล้วรัฐตรวจเจอเนี่ยโดนด้วยครับร้านค้าต้องระวังอย่างยิ่ง เพราะว่าบุหรี่ยาสูบเนี่ยเป็นสินค้าที่รัฐไม่ให้ซื้อนะครับเป็นสิ่งที่ห้ามซื้อเพราะว่าเขา มองว่ารัฐมอง รัฐเนี่ยมองว่าไม่มีประโยชน์ในคุณภาพของชีวิตนะครับ คือสามารถสูบได้นะคนที่สูบติด ก็สามารถสูบได้ ก็นำเงินสดไปสูบไปซื้อสูบเท่านั้นเองแต่ถ้าหากว่าจะนำบัตรสวัสดิการไม่สามารถทำได้เพราะว่า เป้าหมายครับเขาต้องการให้คุณนำไปซื้อของที่เป็นประโยชน์ต่อคุณภาพชีวิตแบบโดยเร็ว เช่นสบู่ยาสีฟันแปรงสีฟันข้าวสารอาหารแห้งอะไรเนี้ย ที่เขาร่วมโครงการนะครับคุณนำไปซื้ออะไรกันบ้างนะครับก็พิมพ์มาบอกกันได้นะ แต่บุหรี่ยาสูบสุราเบียร์เนี่ยห้ามซื้อเด็ดขาดนี่คือสี่กลุ่มคนครับ นี่ก็คือกลุ่มที่สี่ ถ้าเกิดว่าไปซื้อบุหรี่ยาสูบก็จะโดนยกเลิกบัตรดังนั้นเนี่ย ต้องระวังนะสี่กลุ่มคนนี้ครับจะโดนยกเลิกบัตรอย่างแน่นอนนะครับผมสรุปให้คุณอีกครั้งจะได้เห็นภาพนะ ในเดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจะโดนยกเลิกบัตรก็คือเดือนพฤษภาปุ๊บพอเปิดมาวันแรกของเดือนนะครับจนตลอดทั้งเดือนเนี่ย สิทธิ์คุณจะไม่ขึ้นเลย ดังนั้นต้องอย่าไปอยู่ในสี่กลุ่มคนนี้ครับ สรุปอีกครั้งกลุ่มที่หนึ่งครับคือกลุ่มแลกเงินสด ห้ามไปแลกเงินสดครับ กลุ่มที่สองคือกลุ่มใช้เงินผิดประเภท อย่าใช้เงินผิดประเภทนะ กลุ่มที่สามกลุ่มซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สุราเบียร์ห้ามซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สุราเบียร์ครับ ข้อที่สี่ครับก็คือกลุ่มซื้อบุหรี่ยาสูบอย่าไปซื้อบุหรี่ยาสูบนะ เพียงคุณไม่อยู่ในสี่กลุ่มคนนี้ครับ คุณก็จะไม่โดนยกเลิกบัตรในเดือนพฤษภาคม สองห้าหกแปด แล้วนะ เท่านี้เอง ถ้าสงสัยใดๆเพิ่มเติมครับพิมพ์มาสอบถามกันได้สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมและเจอกันใหม่คลิปถัดไป